ครับ
พร้อมเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า โอเคปุ๊บ ปั๊บ ปั๊บ หนึ่ง สอง สาม
อ่ะล็อก
คุณต้องกันให้ได้ก่อนเลย ถ้าคุณกันไม่ได้ผมก็ตายก่อน
หนึ่ง